ไม่น่าแหละครับผมวันนี้ ทั้งวันนะครับร้อนทั้งวัน ตกเย็นนี่มานี่ก็ ฝนเทแล้วครับ ทำกับข้าว ทำซอยห่างซกเล็ก ฝนตก ผมเองก็นั่งในกระท่อมตรงนี้ครับ นั่งชมบรรยากาศฝนตก ฟินเหลือเกินครับ ให้ท่านผู้ชม ชมบรรยากาศฝนตกไปด้วยกันครับ ฝนตกกระทบสังกะสี นึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่อยู่ ชัยภูมิครับ ดีครับที่เรา นั่งทำกับข้าวตอนเย็น บรรยากาศบรรยากาศที่ผมอยู่ บ้านหลังเขาก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเราเดินเข้าป่า ไปหาหน่อไม้ บนเขาได้ หรือบางที ฝนตกหนักๆก็อึ่งออกครับตรงไร่ตรงนี้ เป็นดินทราย เดิมทีตรงนี้ มีต้นไม้ขึ้นเยอะครับแต่ว่าเขาตัด มีรอย เพิ่งแห้งไปตัดได้ประมาณ สองสามเดือนครับ วันนี้ก็มาลุ้นหลังคาเช่นเกิน วันนี้ก็มาลุ้นหลังคาเช่นกันครับว่าจะรั่วหรือไม่รั่ว นี่ ต้นไม้พอได้ ฝนก็ เขียวชุ่มฉ่ำ มองไปเขาด้านหน้าก็ ฝนกำลังตกฝั่งโน้นเช่นกันครับ พอฝนเริ่ม พอฝนเริ่มเคลื่อนผ่านไปทางโน้นก็ ตอนนี้ก็เป็นลมครับ ดีที่ไม่แรงมากลมเอื่อยๆเย็นสบาย ฟ้าร้องเบาๆครับ เหมือนใบไม้ ต้นไม้ รู้สึกว่าได้ฝนก็ชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ ผมเองก็ก็เช่นกันครับวันนี้ก็ นั่งกินซกเล็กที่เราทำไป เย็นสบายครับโอ้ บางทีอยู่ต่างจังหวัดก็มีความสุข ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ แบบนี้มีลุ้น ถ้าตกหนักๆเราไปหาอึ่งกันครับคืนนี้ บางคนชอบ ต้มอึ่งไข่ ใส่ใบมะขามอ่อนใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ มะขามเปียกเอ้ยมะขามดิบอะที่กำลัง เริ่มจะแก่หน่อยๆอะ นั่นแหละทุบ ใส่ใบมะขามอ่อนบางคนก็ใส่ ใบส้มปล่อย ใบส้มปล่อยจะมีสภาพคล้ายๆกับ ต้นชะอมครับมีหนามแต่ว่าออกใบสีแดงๆเปรี้ยวๆ ฝารองครับเมื่อกี้บรรยากาศดีเหลือเกิน